อ่ะ
ครับ
ดูภาพนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เนี่ยก็เป็นภาพจริงเป็นภาพที่ไม่ได้จัดฉากมีการเสียชีวิตเป็นลุงเก็บของเก่านะคะเสียชีวิตอยู่ริมถนนย่านยานนาวาเดี๋ยวดูคลิปนี้กันพร้อมๆหน่อยค่ะพร้อมๆกันหน่อยค่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ถนนนนทรีย์ใกล้เคียงกับ ตลาดรุ่งเจริญนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่หน้า รุ่งเจริญโพลีคลินิกนะครับ อยู่ที่ฟุตบาท จากการ รอนะประสานแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลจุฬามาทำการตรวจโควิดนะครับก็ขึ้น2ขีดเป็นบวกนะทางร้อยเวรก็เลยมอบผู้เสียชีวิตให้ ญาติดำเนินการเลยนะครับตอนนี้ทีมปฏิบัติการ โควิด นะครับของแผนกเก็บศพมูลนิธิร่วมกตัญญู เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการ บรรจุร่างนะแพ็ค3ชั้นนำใส่โลงศพแล้วก็จะนำไปส่งให้ญาติ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะกู้ภัยก็บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชายเร่ร่อนเก็บของเก่าอายุสักประมาณ50ปีไม่ได้ทราบชื่อเสียงเรียงนามนะคะเสียชีวิตอยู่ตรงทางเท้าอะค่ะหน้าคลินิกแห่งหนึ่งใกล้ๆกับตลาดรุ่งเจริญแถวแถวยานนาวาซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการปิดกั้นพื้นที่แบบที่คุณผู้ชมเห็นให้แพทย์เวรจากโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมาตรวจหาเชื้อโควิดคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าคุณลุงคนนี้เสียชีวิตจากอะไร
ครับ
นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้พอเจ้าหน้าที่มาถึงอะค่ะก็ต้องใช้ชุดตรวจ ATK Antigen Test Kit เนี่ยนะแยงจมูกณตอนนั้นซึ่งเป็นจมูกศพไปแล้วนะคะ
ครับ
ผลออกมาเนี่ยรู้ว่าเป็นบวกติดโควิด -19 ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิเขาก็ต้องจัดเป็นชุดจัดการเก็บศพผู้ติดเชื้อโควิดคือใส่ PPE มีการป้องกันต่างๆเนี่ยมาดำเนินการเก็บศพนะคะแล้วก็จากการสอบถามชาวบ้านแถวๆนั้นชาวบ้านเขาก็บอกว่าลุงคนนี้นะมีญาติแต่ไม่ยอมพึ่งพาใคร
ครับ
ออกมาสู้ชีวิตมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบนี้นอนข้างถนนเก็บของเก่าขายเอาตังมาเลี้ยงชีพนะคะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยลุงก็จะจับกลุ่มดื่มเหล้ากับโชเฟอร์แท็กซี่หรือว่าคนที่เก็บของเก่าแถวๆนั้นเนี่ยเป็นประจำ ญาติก็ให้กู้ภัยเนี่ยค่ะนำศพของคุณลุงไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดด่านพระราม3นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องเร่งดำเนินการในการเผาศพนะคะ
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียนะคะ
ครับมาดูในวงการ